เจริญเด้อแล้วก็ให้เงินไหลมาเทมาทำอะไรขอให้ดี หายเจ็บหายไข้หายปวดหัว
ปวดหัว
หายทุกสิ่งทุกอย่างให้ร่ำให้รวยเด้อเพียงเป่าหัวให้หาย
ปวดหัวอยู่
ไป เออไป
สุขสันต์วันเกิดน้องกัน ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้หลังจากผ่านพ้นสำหรับวันนี้ไปแล้ววันเก่าๆ สิ่งไม่ดีก็ขอให้มันไปกับปีที่แล้ว ต่อไปนี้จะเจอแต่คนดีๆ มีคนรักใคร่ ขอให้พ่อแม่ญาติพี่น้อง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหายเจ็บหายป่วยเร็ววัน ผ่านพ้นวิกฤตชีวิตอุปสรรคอะไรไม่ดี ขอให้หมดไปหมดไปก็ต่อจากนี้ก็พบหนทางสว่างไสวในเรื่องอาชีพสัมมาอาชีพจะประกอบอาชีพอะไรก็คือ ขอให้เป็นเงินเป็นทองเข้ามากิจการรุ่งเรืองนะแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงแข็ง Happy birthday to you อ่าอัดไปแล้ว เดี๋ยวส่งไปให้
ฮัลโหล สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องการมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดอะไรขอให้สมหวังสมความปรารถนานะคะ แล้วก็เป็นน้องสาวที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปทำอะไรขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จเจอเพื่อนที่ดีเจอมิตรที่ดีเจอรักที่ดีนะคะ ยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆก้าวของกันละกันเนาะ Happy birthday to you จ้า